เขาเริ่มเรียนวันนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยสะพานนี้น้ำไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกจะประกาศรายชื่อแต่ไม่รู้เขาจะแบบเรียนวันนี้ก็เลยหรือเปล่า
งั้นก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะทุกคน ต่อจากตอนที่แล้วก็เป็นวันที่ผมเข้าโรงเรียนมาวันแรก และผมก็ได้ทำการสอบคัดเลือกห้องไปนะ ก็มาลุ้นเอาในคลิปนี้นะว่าผมจะได้อยู่ห้องไหนนะทุกคน โอเค ไปรับชมกันเลย อ๋อ
นี่ไงนี่ไงบอร์ดนี้ปะเนี่ย
เออ ใช่
ไหนดูซิอันนี้ห้อง A
สวัสดี
มี
เฮ้ย
จิม
เสียงใครอะ
ฮัลโหล ใครที่เพิ่งตื่นเหมือนเราบ้าง
นู่นนู่น ไง
เฮ้ยหวัดดี
ชื่ออะไรล่ะครับ
สิงเอกน่ะ
อ๋อสิงห์เอกเหรอคือพวกผมเพิ่งมาจากโรงอาหารเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเขาประกาศกันอ่ะผมจะมาดูรายห้องอันนี้รู้ยังว่าอยู่ห้องไหนอะ
สิงเอก
อ้อรู้แล้วน่ะ
ใช่เหรออันนี้อยู่ห้องไหนล่ะครับ
เราต้องมาดูบอร์ดสิ
เออว่ะห้อง A มีชื่อเราปะ
ไหนดูสิ
เหมือนว่าเขาจะเก็บเหมือนว่าเขาจะไปรับ
เฮ้ย มีชื่อผมนะ
เอ้ยมีชื่อพี่เหมือนกัน
ของตกแต่งห้องแล้วก็ไปนู่นไปนี่กันหมดแล้วนะ
14 ใช่ครับ ผลปรากฏแล้วว่าผมได้อยู่ห้อง A พี่บอสด้วย อันนี้คืออะไร 14
ที่ 16 อันนี้คือเลขที่ปะ
น่าจะเลขที่ เออ
ว่าแต่ทุกคนรับของแต่งหอกันยัง
เฮ้ยเขาแจกด้วยเหรอ
เอ้ย เออ ก็นั่นแหละครับ คือเขาให้ไปเอาโทรศัพท์ และผม งง เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ไป เอากันที่สถานีรถไฟน่ะ เห็นครูใหญ่แจ้งมา
อ๋องั้นโอเค
อ๋อ
ได้ยินว่ามีมือถือด้วยนะ
เออ ใช่เหรอ
ไปรีบไปกันเถอะ
อ๋อ
เออว่าโรงเรียนโคตรดีแจกมือถือเลย
โหยมือถือฟรี
ว่าแต่สถานีรถไฟอยู่ไหนนะ
เฮ้ยโรงเรียนนี้ก็ดีอยู่นะแจกมือถือเลยอ่ะ
เออ ไปทางไหนเนี่ย พวกเราตามเขาไปก่อนไหม
อยู่ไหนนะ
เขาจะให้ของเฉพาะคนที่อยู่หรือเปล่าเราอาจจะต้องมารอรับรอบสอง
อ๋อ หลังจากนี้ผมว่าผมจะไปหาเพื่อนหน่อย ซึ่ง
เออว่ะห้องเอเราไปทางไหนอ่ะ
อันนี้มันคือโซนหอพักหรือเปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะเออว่ะอันนี้มันอยู่นอกโรงเรียนใช่ไหม
แต่มีโรงอาหาร โรงเรียนน่าจะต้องมาทางนี้ข้ามสะพาน อุ้ย คนเต็มเลย
เฮ้ยลองมาถามเขาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลห้องอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยหวัดดี อันนี้อีกใช่ไหม
ห้องบีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ห้องอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะอยู่ห้องอะไร
อ๋อโอเค ห้อง เราสองคนอยู่
นนท์อยู่ห้องอะไรอ่ะ
A อ่ะ
อะไรวะ
อ๋อเอไปเจอในโรงเรียนเลยนะ
เออห้องเอเหรอเอ้ยมาช้าจังวะรู้ไหมเมื่อยขาเลยต้องมา
เฮ้ย
อยู่ห้อง
ตามพวกแกนะฮะ
อยู่ห้องอะไรอยู่ห้องอะไร
เจ็บคอเว้ย
อยู่ห้อง A ครับ
โอเคโอเคครับคืออาจารย์จะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันก็คือหน้าโรงเรียนนะอาจารย์เขาเรียก
เออ ใช่
อันนี้อยู่ห้องอะไรอ่ะ
เขาเจ็บคออยู่ เขาเจ็บคออยู่ อยู่ห้อง
อ๋อเจ็บคอ
A ห้อง A
โอเคครับงั้นไปหน้าโรงเรียนเลยครับ
โอเคครับผม
ไปครับ
อู้ทำไมวะเฮ้ย
ตามนั้นแหละครับ มาสายตั้งแต่วันแรก แถมโดนด่าด้วย ดีจริงๆเลย
เราเจอคนมาสองสามคนแล้วปะ
นี่เลยตึกนี้
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราใครอยู่ห้องเอบ้างเนี่ยเราต้องเราเออทำไมถามเขาได้ไหมว่าอยู่ห้องอะไรอ่ะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ถามคนไหนพี่
ไออีกอ่ะไอคนนั้นน่ะมันอยู่ห้องไหนอ่ะ
ไออีก เออ เขาเดินไปแล้ว เราควรตามไหม หน้าโรงเรียน
เออเราไม่รู้ห้องเราก็ต้องตามแหละ
โอเค เขารวมกลุ่มกันตรงนี้เหรอ
นักเรียนคนไหนยังไม่ได้ดูรายชื่อไปดูด้วยนะจ๊ะ
ดูแล้วครับ
คนที่เพิ่ง
เฮ้ย
ดูไปหรือว่ายังไม่ได้ดู
พวกนาย
เฮ้ย
มาหาอาจารย์ด้วย
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอ็ม ชื่อเอ็ม
ชื่อเอ็ม
ใช่ใช่ แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อแซมมี่นะและอีกคนหนึ่งล่ะ
คนที่เขาเจ็บคออยู่อ่ะ คนนี้เป็น
อ๋อ
คนรู้จักชื่อบอส
พวกนายอยู่ห้องเอหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อห้องเอเขาบอกว่าให้ไปรวมตัวที่หน้าโรงเรียนอ่ะป้อมแถวป้อมยามหน้าโรงเรียนนู่นเลยตรงไปเลย
อ๋อ อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอครับ
โอเคใช่ใช่ครับนั้นพวกนายสองคนไปด้วยนะ
โอเคครับ
แล้วก็อ๋อคนนี้อ๋อฉันจำได้เหมือนเขาฉันเคยเจอเขารอบหนึ่งเขาเจ็บคอประมาณนี้แหละ
อ๋อ ช่วงนี้เขา
นักเรียนตรงนี้ดูรายชื่อกัน ยังจ้า
ดูแล้วครับผม
ครับ
อะไรอีกคนอ่ะ
ตอนนี้ห้องเอหมดเลยครับ
ดูหมดแล้วครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปรับของที่สถานีรถไฟด้วยนะจ๊ะไปรอก่อนเดี๋ยวมีของ
ครับครับรับแล้วครับผม
โอเคครับ
ไม่ต้องสงสัยกันนะครับ ว่าคนนี้เขาคือใคร คนนี้ก็คือผอ.ของโรงเรียนนี้ นั่นแหละ
ห้องเอหรือเปล่า ไปเร็วห้องเอห้องเอห้องเอ
ไปเร็ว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 
อะไรเขาให้ไปที่ไหนอ่ะ
สรุปเขาให้ไปรวมตัวหรือให้ไปรับของก่อน
ไม่รู้อ่ะเราไม่เจอของอ่ะ
เขาบอกให้ไปรับที่สถานีรถไฟเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เขาอาจจะเพิ่งมาเติมนะ
อ๋อเราต้องไปอีกรอบไหมเรามาถามผอไหม
อ๋อห้องเอไปน้องเรียน
อ๋อนี่คือผอใช่ไหม
ใครห้องบีอยู่นี่ค่ะใครห้อง
ห้องเอห้อง
อ๋อโอเคบีบีอยู่นี่อ่ะฮะ
ตามห้องเอตาม
นัวนัวนัวมากนัวมาก
ชื่อยูกิไม่มีเหรออ๋อแปลว่ายูกิไม่ใช่คนแล้วแหละ
ป้าเดี๋ยวห้องเอไปหน้าโรงเรียนนี่ห้องเอ
ไม่เป็นไร
โห
วุ่นวายสุด
ๆเขาไปไหนกันเนี่ย
เราควรตามเขาไปไหมเขาคนนี้น่าจะห้อง A นะ
แต่เราเดินตามไปเขาอยู่ห้องเอเราน่าจะต้องตามไป
เฮ้ยอีก
นี่ห้องเอหมดเลยมั้ง
นายอยู่ห้อง A ใช่ไหม
ใครเรียกอยู่ไหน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 
อยู่หลังอยู่หลังนายอยู่ห้อง A ใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อโอเค
ไปหน้าโรงเรียนไปหน้าโรงเรียน
แล้วพวกเราไม่ได้รับของอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ตามเขาไปก่อนดีกว่า
หาให้เราบ้างเราหิวข้าวอ่ะ
อาจจะมารับรอบหลังได้มั้ง
ไอ้พวกนายอันนี้ต้องไปรับของก่อนไหมอ่ะก่อนที่จะไปอ่ะ
หัวชมพูชมพูอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ก็แอร์อยู่ห้องบี
อ๋อโอเคโอเคเอ้า
โอเคตามบัตร
ห้องน้ำไปเลย
รอเขา
เดี๋ยวตะหลิวอาจารย์ฟาดเดี๋ยวตะหลิวอาจารย์ฟาด
โอเคเอ้ยผมรอพี่ก่อนโอ้ยนั่งรอก่อนนะกัน
A few minutes later.
เฮ้ยพี่บอสโอ้มาแล้วเหรอโอเค
แล้วเขาให้ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้เขาเห็นผมเห็นเขาวิ่งไปฝั่งนู้นกันอ่ะน่าจะหน้าโรงเรียนนะพี่
ตามไปตามไป
นี่ไปก่อนอุ้ยอ๋อนี่หน้าโรงเรียนใช่ไหม
โดนด่าเนี่ยจะโดนครูด่าปะเนี่ยใช่มาทำไมหน้าโรงเรียน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตามมา
เอ้ยพี่ผมเห็นคนตรงนี้ละเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่คนกลุ่มใหญ่เลย
วิ่งไป
โอ้ยเต็มเลยเราจะโดนด่าอะไรวะเนี่ยพี่
โอ้ย
โห
โหเยอะจัง
ยืนกันเป็นแก๊งเลย
โหอะไรอ่ะทำไมคนเยอะจังอ่ะ
โอ้โหจำไม่มีวันลืม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เร็ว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 เรียงแถวหน้า
โทษครับโทษครับ
พื้น10 ที
เดี๋ยวใช่อีกอ่ะไม่งั้นเธอจะโดนแอคแท็ก6สปีด2
โอ้ย
วัดตะหลิว
โอ้ย
พิธาโลกเลยครับอาจารย์
ลืม
ครับเบียร์จะอาจารย์หรือเปล่าครับมาแล้วครับ
นี้ครับ
ยังไม่ครบเลย
ต้องรอเพื่อนอีกเดี๋ยวอาจารย์เอาอาจารย์ขี่อูฐไปรับไหม
ใช่อาจารย์เร็วนะ
อาจารย์ขี่อูฐไปหาคนไหมอาจารย์
โอ้ยหมอไม่รู้เข้าหรือเปล่าวะ
อาจารย์
เอาไง
ผมยังไม่ได้รับพัสดุเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้รับโทรศัพท์เลยอ่ะยังไม่ได้เปิดกล่อง
ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเหมือนกันน่ะ
อาจารย์หายคนมา
ห้องเอหรือเปล่า
ต่อแถวเลยครับ
นี่ฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้แถวนี้
อาจารย์แล้วพวกผมที่ยังไม่ได้ทำเอาของอ่ะ
ใช่น่าจะอยู่ใน
พวกผมยังไม่ได้เอาของเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ไปรับเลย
เลยนะ
ในพัสดุยังไม่ได้เอาเลยอ่ะอาจารย์
คนครบหรือยังนะ
อาจารย์เอาจริงประมาณ16 17 คนครับแต่น่าจะมามีคนป่วยด้วยครับ
ใช่ครับอาจจะมีคนป่วยอยู่ในห้องครับ
แล้วเธอโทร
ว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับยังไม่ได้เอามาครับ
ผมก็น่าจะมีเพื่อนบางคนที่ไม่ได้เอามาครับผมก็ไม่ได้เอามาเหมือนกันครับ
ยังไม่ได้กล่อง
ครับผมว่า
ผมมองไม่เห็นกล่องอ่ะ
เอางี้อาจารย์จะให้อีกรอบนึงไปเรียกเพื่อนบวกกลับไปเอาโทรศัพท์คนละเครื่อง
โอ้อาจารย์
หลายรอบมาดิอาจารย์
มันไกลมาก เลยนะครับ
จาน
มันคือการเริ่มต้นที่ดีไป
โอ้โห
อ๋อโอเคครับ
เข้าห้องน้ำอีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมรอพี่เดี๋ยวผมรอ
ไม่ใช่เอ็ม
ครับผม
ทำไมเธอถึงไม่ไป
ผมรอพี่ผมวันนึงพี่ผมเขาเข้าห้องน้ำ
อย่าเดินหนี
อะไรนะครับ
ถ้าเธอเดินหนีเธอจะโดน
อ๋อโอเค
speed 2
โอเคครับโอเคครับ
ทำไมถึงเดินหนีเมื่อกี้
มือมันขามันไปเองครับเมื่อกี้
อาจารย์ยังไม่ทำอะไรเธอเลยนะ
อ๋อมันสัญชาตญาณครับ
เฮ้ยยังไม่ทำอะไรแปลว่ายังไม่โดน
ร
อโดนก่อนสักครั้งค่อยเดินหนี
อุ้ยยังไม่เอาดีกว่าครับ
ทำไมคำไปแปลกๆจังวะไอ้อยู่สองคนเลยชิบหายละเอาเป็นว่าเดี๋ยวห่างๆเลย
โอเคครับ
โอเคเอาเป็นว่าทำไมเธอถึงไม่ไป
ผมรอพี่ผมเขาเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อโอเคอายืนรอไปก่อนแล้วเธอได้โทรศัพท์ยัง
ยังเลยครับ
โอเค
ผมรอไปเอาพร้อม
โอเคโอเคถ้ามาครบแล้วก็บอกให้คนที่มาให้มายืนเรียงแถวแล้วเธอก็มาบอกอาจารย์ในห้องนะ
ได้ครับได้
โอเค
อุ้ย
เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง
รีบไปรีบไป
เขาไม่เอากันที่ไหน
น่าจะสถานีรถไฟอะพี่
โอ้โน
โหไกลจัดเลยอะเขาบอกให้ตามเพื่อนคนอื่นมาด้วยนะ
อาจารย์นี่ใช้แต่นักเรียนจริงๆครูคนเนี้ยนะจะเป็นครูคุมห้องเราอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีเขียนชื่อครูประจำชั้นอยู่นะ
จะคุมได้เลยเฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอะของใครอะ
เฮ้ย
น้องปิงอาจารย์เชียร์อย่ามายุ่งเลย
โอเค
ไปทางไหนอะ
โหสถานีรถไฟผมจำได้ว่ามันต้องตรงทางนี้นะเฮ้ยพี่เข้าอะไรไปนะ
โอเคโอเค
ในห้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รีบไปดีกว่านี่ป้ายนี่ป้ายนี่
ครูด่าอ๋อทางนี้ทางนี้ได้ละ
โอเคเฮ้ยผมขอดูชื่อครูประจำชั้นหน่อยเบอร์เซิร์กเบียน
เบอร์เซอร์เบียนโอ้โหชื่ออย่างเท่แต่ทำไมอะ
อันนี้อีกใช่ไหม
ไปเอาโทรศัพท์ที่ห้องครับแล้วไปเจอกันที่หน้าโรงเรียน
ห้องไหนอะ
คือที่ห้องไหน
หอไปเอาโทรศัพท์ไปเอาโทรศัพท์โอ้ลืมไปยังไม่ได้พัสดุไปดูก่อนเผื่อได้นะ
โอเคโอเค
ห้องไหนอะ
ไม่มันน่าจะหมายถึงว่ากล่องมันน่าจะไว้ที่ห้องป่ะ
อ๋อคนอื่นน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
ใช่เร็วเลยเร็วเลย
ห้องเรามี17คนทำไมเมื่อกี้ผมเห็นไม่ถึง10เลย
10 11คนมั้ง
อ้าวเหรอโอ้
แต่ที่เหลือไปไหนก็ไม่รู้เร็ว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 
ของจะหมดไหมเนี่ย
จะได้ของปะเนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่นู่นกัน
เขาอยู่ยืนอยู่นู่นกันเร็ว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 ระวังล้มระวังล้มเว้ยห้องเรานี่ดูมีคนฉลาดอยู่นะแต่ก็ไม่เต็มก็เยอะนะ
เอ้ย
ดูดิมีการมานอนอะไรแถวเนี้ยเองรู้ปะเนี่ยว่าความฝันพวกความฝันพี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรพี่
คือพวกพี่กะจะมาเป็นประธานโรงเรียนนี้เว้ย
อ๋อ
เองเอาด้วยไหม
น่าสนใจนะผมถ้าพี่เป็นประธานงั้นผมเป็นรองประธานแล้วกันนะ
เองต้องเป็นรองประธานเพื่อพี่
ได้ผมช่วยพี่เองนั่นแหละครับความฝันของพี่บอสแล้วก็ผมด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องทำคะแนนก่อนเราต้องใครที่ใส่ชุดผิดระเบียบเราต้องไปเตือนก่อนใช่ไหม
โอเคครับ
แต่ห้อง A ไม่น่ามีใครผิดระเบียบครับผม
นายชื่ออะไรอ่ะนายสองคนอ่ะ
ผมชื่อเอ็มครับ
ผมชื่อบอสครับ
อ๋อไม่เป็น
อ๋อเราเบลนะ
ดีกว่า
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ใช่ตอนนี้เราของก่อนงั้น
แล้วเพิ่งมากันเหรอ
ใช่ครับ
A few minutes later.
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยใครมาส่งของอ่ะ
เหมือน
ไปแล้ว
คนสูงๆอ่ะ อันนี้คือมันได้ของ
อะไรอะเมื่อกี้อะเดลิเวอรี่อะ
ใครได้กล่องแล้วอะเดินกลับห้องตัวเองเลยนะ
อ๋อคนละกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องคนละกล่องนะ
ชื่อเนี่ยนะ
คนละกล่องนะ
ต่างชาตินะครับพูดไทยไม่ค่อยชัด
เฮ้ย โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้โห โอ้หนักหนักมากหนักมาก
ใครได้กล่องแล้วเดินกลับห้องเลยจ้ารีบไปนะ เดี๋ยวอาจเดี๋ยวไปไม่ทันที่อาจารย์นัดนะ
โอ้หนักเหลือเกิน อันนี้เขาให้เราเดินกลับห้องหรือเดินไปหาอาจารย์นะ
เอาของไปเก็บที่เอาของไปเก็บที่หอนะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
อันนั้นนะ
โอเคเขาบอก
เขาให้เอาไปหาอาจารย์ก่อนใช่ไหม
เอ้ยเขาบอกให้เอาของไปเก็บที่หอแล้วก็อันนี้เลยไปหาอาจารย์ โอเคโอเค ผมขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ซีรีส์นี้ยังมีอีกหลายตอนนะทุกคนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยละกัน โอเคนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วทุกคนเจอกันบ๊ายบาย